S Gold Future Gold Future คืออะไร Gold เท่ากับทองคำ Futures เท่ากับสัญญาซื้อขายล่วงหน้า Gold บวก Futures ก็คือสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่เกี่ยวกับทองคำ ผู้ซื้อกับผู้ขายจะทำสัญญากันในวันนี้ว่าจะซื้อขายทองคำกันในอนาคต หรือวันที่หมดอายุสัญญา ไม่มีการส่งมอบทองคำกันจริงๆ แต่จะใช้วิธีชำระราคาตามส่วนต่างของราคาซื้อขายทองคำที่เกิดขึ้นจริงเมื่อสัญญาครบกำหนด ให้นักลงทุนเข้าใจง่ายๆว่า Gold Futures คือสัญญาที่มีอายุโดยการซื้อขายไม่ได้ ซื้อขายกันระหว่างโบรกเกอร์กับลูกค้า แต่เป็นการซื้อขายผ่านตลาดอนุพันธ์แห่งประเทศไทยที่อยู่ภายใต้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ตลาดอนุพันธ์แห่งประเทศไทย หรือ ที เอฟ อี ซี เป็นผู้กำหนดให้มีสัญญาที่มีอายุ สอง สี่ และ หก เดือนในตลาด โดยสัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้านี้จะมีสินทรัพย์อ้างอิงคือทองคำแท่งชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมีขนาดของ หนึ่ง สัญญาเท่ากับจำนวน ห้าสิบ บาททองคำ ลูกค้าสามารถทำสัญญาซื้อหรือขายก่อนก็ได้ โดยไม่ต้องมีทองคำ หลังจากที่ซื้อหรือขายสัญญาแล้ว ลูกค้าสามารถปิดสถานะเมื่อไรก็ได้ โดยที่ไม่ต้องรอให้สัญญาหมดอายุ เช่น ถ้าลูกค้าซื้อสัญญา สอง เดือน ลูกค้าไม่จำเป็นที่จะต้องถือจนสัญญาหมดอายุแล้วค่อยขาย ลูกค้าสามารถซื้อวันนี้แล้วขายพรุ่งนี้ก็ได้ หรือขายอาทิตย์หน้า แล้วแต่ที่ลูกค้าสะดวก การซื้อขายนั้นจะกระทำผ่าน ที เอฟ อี ซี ซึ่งจะเปิดดำเนินการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ โดยแบ่งเวลาในการซื้อขายออกเป็น สอง ช่วงเวลา คือภาคเช้าตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที ถึงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที และภาคบ่ายตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาที เรามาดูข้อแตกต่างที่ชัดเจนมากขึ้น ระหว่างการลงทุนทองคำแท่งกับ Gold Futures กันดีกว่าครับ หนึ่ง ราคาที่ซื้อขาย ทองแท่ง ธรรมดาถ้าท่านซื้อขายทองคำแท่งที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ร้านทองกอท่านสามารถต่อรองราคาได้หรือไม่ ถ้าท่านไปที่ร้านทองขอ ท่านก็จะซื้อทองคำแท่งที่ราคาเท่ากัน เพราะราคาซื้อขายต่อรองราคาไม่ได้ ราคาจะต้องอ้างอิงกับราคาสมาคมเท่านั้น นอกจากนี้ท่านจะต้องแบกเงินสดจำนวนมากๆ เพื่อไปชำระเงินเต็มราคา เพื่อรับทองคำจริง แล้วการซื้อขาย Gold Future ล่ะ แตกต่างกันอย่างไร ให้เปรียบเสมือนท่านกำลังไปเดินตลาดนัด แล้วไปเจอสินค้าที่ท่านชอบ ท่านมีเงินอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่ราคาสินค้านี้อยู่ที่ สองหมื่น บาท ท่านจะทำอย่างไรครับ หนึ่ง กลับบ้านไม่ซื้อ สอง ต่อรองราคา สาม ไปกดเงินเพิ่มมาเพื่อซื้อ ธรรมดาก็ต้องต่อราคาใช่ไหมครับ โดยต่อไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สองหมื่น เหลือ หนึ่งหมื่น แต่คนขายก็คงไม่ยอมที่จะขายลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนขายก็จะต้องลดราคาให้ การต่อรองราคา ถ้าคนขายลดราคา สองพัน ไม่พอ เราก็ต้องอัพราคาที่จะซื้อจาก หนึ่งหมื่น เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แล้วต่อรองอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนราคามาเจอกันตรงกลาง ที่ราคาทั้งผู้ซื้อและผู้ขายพอใจ หรือในกรณีนี้ก็คือราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เอาละครับ ลองเปลี่ยนตัวสินค้าเนี่ยไปเป็น Gold Futures ดูนะครับ ท่านก็จะเข้าใจภาพมากขึ้น เพราะเป็นการซื้อขายที่ต่อรองราคาได้ ไม่มีสมาคมเป็นผู้กำหนดราคา โดยทุกครั้งที่ซื้อขาย ลูกค้าจะต้องกำหนด หนึ่ง ระบุจะซื้อหรือจะขาย สอง ราคาซื้อขาย สาม จำนวนสัญญา สี่ กำหนดสัญญาของวันส่งมอบ สอง การทำกำไรบนราคาทอง นี่คือกราฟราคาทองย้อนหลัง สอง ปี โดยการซื้อขายทองคำท่านจะต้องซื้อแล้วเก็งให้ราคาทองคำขึ้น ถึงจะกำไร ถ้าบังเอิญไปซื้อไว้สูง ท่านก็จะต้องรอราคาให้สูงขึ้นไปอีก ถึงจะทำกำไรได้ แต่ท่านรู้ไหมว่ายังมีโอกาสทำกำไรอยู่อีกทางหนึ่ง คือขาลง ท่านไม่ได้มีโอกาสทำกำไรแค่ขาขึ้นเพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถทำกำไรขาลงได้เช่นกัน ด้วยสัญญา Gold Future นับว่าเป็นข้อดีของ Gold Futures ซึ่งท่านสามารถทำกำไรได้ทั้งช่วงตลาดขาขึ้นและขาลง โดยหลักการมีอยู่ว่า ท่านสามารถซื้อขายสัญญาเมื่อใดก็ได้ และปิดสัญญาเมื่อใดก็ได้เช่นกัน ไม่จำเป็นต้องถือสัญญาจนครบอายุสัญญา โดยการซื้อขายจะผ่านระบบอินเทอร์เน็ตด้วยตนเองได้ตลอดเวลาทำการของ ที เอฟ เอ็กซ์ หรือโทรศัพท์สั่งซื้อขายผ่านโบรกเกอร์อนุพันธ์ MTS GoldFutures ก็ได้ โดยทั่วไปเมื่อท่านที่ซื้อทองคำแท่ง ก็ต้องเก็บทองคำไว้ก่อน รอจนราคาขึ้นแล้วจึงเอาไปขายเพื่อทำกำไร แต่สำหรับ Gold Futures ท่านไม่จำเป็นต้องรอให้ราคาทองคำขึ้นเท่านั้นนะครับ แม้แต่ในช่วงที่ราคาทองลง ท่านก็ยังสามารถทำกำไรได้ ด้วยเหตุผลที่ว่า Gold Futures เป็นเพียงแค่การทำสัญญาว่าจะซื้อหรือจะขาย ไม่มีการส่งมอบทองคำแท่งกันจริงๆ ดังนั้นท่านจึงสามารถทำสัญญาว่าขายก่อนได้ในราคาที่สูง และเมื่อถึงวันครบกำหนดอายุสัญญาแล้ว ราคาทองลง ท่านก็ค่อยซื้อเพื่อปิดสถานะสัญญา ท่านก็จะได้กำไรจากส่วนต่างนี้แล้วครับ สาม กำไรเหนือกว่าด้วยต้นทุนที่ต่ำกว่า การซื้อทองคำแท่ง ห้าสิบ บาททอง ต้องใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณ ห้าสิบ เท่ากับ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท การซื้อ Gold Future หนึ่งสัญญา หรือ ห้าสิบ บาททอง ต้องใช้เงินวางค้ำประกัน สิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ เจ็ดหมื่น บาท จะไม่มีการส่งมอบทองคำจริง มีการใช้อัตราทด สิบ เท่า นั้นหมายความว่า ท่านสามารถใช้เงินเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเข้าไปเก็งกำไรในราคาทอง ห้าสิบ บาท ยกตัวอย่างว่า ถ้าราคาทองขึ้น ห้าร้อย บาท ต่อบาททองคำ ท่านจะกำไร สองหมื่นห้าพัน บาท หรือ ห้าร้อย คูณ ห้าสิบ บาททอง ถ้าเป็นทองแท่ง ท่านจะกำไรที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ต่อต้นทุน เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท เท่ากับ สามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็น Gold Future ท่านจะกำไรที่ สองหมื่นห้าพัน บาท ต่อต้นทุน เจ็ดหมื่น บาท เท่ากับ สามสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กำไรมากกว่า สิบ เท่าครับ แต่ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดซื้อผิดทางก็อาจจะขาดทุนมากเช่นกัน ดังนั้นทุกครั้งที่ซื้อขายนักลงทุนต้องระวังให้ดีนะครับ หรือสรุปง่ายๆว่าสิ่งที่ทำให้ Gold Future แตกต่างจากทองคำแท่งคือ เงินลงทุนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าจริง ไม่ต้องส่งมอบทองจริงเพียงแค่ชำระส่วนต่างราคา ทำกำไรได้ทั้งสองทาง ราคามีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตามราคาที่เสนอซื้อขายในตลาด มีค่าธรรมเนียมที่ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่มีส่วนต่างราคาซื้อขายแค่ สิบ บาท ชำระผ่านระบบโอนเงินและ เอ ที เอส ได้ มาต่อกันที่วิธีการลงทุนใน Gold Future กันเลยนะครับ เริ่มแรกนักลงทุนที่สนใจท่านจะต้องสมัครและเปิดบัญชี MTS Gold Future ก่อน โดยสามารถเลือกเดินทางไปสมัครยัง MTS Gold Future สำนักงานใหญ่ หรือที่ MTS Selling Agent ที่ท่านสะดวกได้ทั่วประเทศ โดยสิ่งที่ท่านควรนำติดตัวมาด้วยในวันที่สมัครได้แก่ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน การซื้อขาย Gold Future หรือจะเรียกว่าการจับคู่ซื้อขายก็คงไม่แปลก เหตุที่ถูกเรียกว่าการจับคู่ซื้อขายเพราะนักลงทุนที่ต้องการซื้อจะส่งคำสั่งซื้อ หรือเสนอราคาว่าจะซื้อเท่าไรเข้ามาในตลาดอนุพันธ์ อีกมุมหนึ่งของตลาดนักลงทุนที่ต้องการขาย ก็จะเสนอราคาขายที่ตนเองต้องการเข้ามาในตลาดด้วยเช่นกัน ในตลาดอนุพันธ์หรือ ที เอฟ อี ซี จะมีกลไกเพื่อการจัดการกับคำสั่งซื้อขายที่เข้ามาดังนี้ ที เอฟ อี ซี จะจัดเรียงอันดับตามราคาและเวลาที่ดีที่สุด จากภาพตัวอย่าง ผู้ซื้อที่ให้ราคาสูงที่สุดจะได้คิวก่อนผู้ขายที่ให้ราคาต่ำที่สุดก็จะได้คิวก่อนเช่นกัน หากเสนอที่ราคาเท่ากัน ผู้ที่ส่งคำสั่งก่อนก็จะมีสิทธิ์ก่อน ด้วยกลไกของตลาดที่เป็นเช่นนี้ ทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายมีอำนาจในการต่อรองราคาซึ่งกันและกัน จนทำให้เกิดราคาที่พอใจทั้งสองฝ่าย การปิดสถานะสัญญาก่อนถึงกำหนดอายุสัญญาเพื่อทำกำไร นักลงทุนสามารถส่งคำสั่งซื้อหรือขายเมื่อใดก็ได้ ในขณะที่ถือสัญญาอยู่เพื่อทำกำไร สิ่งที่นักลงทุนควรทราบก่อนที่จะปิดสัญญาคือ หลักในการคำนวณกำไรขาดทุน และค่าธรรมเนียมในการซื้อขาย ราคาขายลบราคาซื้อ แล้วนำผลลัพธ์ที่ได้มาคูณด้วย ห้าสิบ และเนื่องจากราคาซื้อขาย Gold Futures มีสเปซซื้อขายอยู่ที่ สิบ บาท และค่าธรรมเนียมในการซื้อขายแต่ละครั้งอีก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสัญญา หรือประมาณ ห้าร้อย บาทต่อสัญญา ซึ่งก็เป็นอีกตัวแปรหนึ่งที่นักลงทุนควรนำมาคิดคำนวณต้นทุนด้วยเช่นกัน ลองดูตัวอย่าง หากคิดจาก Gold Future จำนวนหนึ่งสัญญา จะเห็นว่านาย A เข้าซื้อ Gold Future ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จำนวนหนึ่งสัญญา ต่อมาราคาดีดตัวสูงขึ้น จึงทำการขายกลับที่ราคา หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ดังนั้นเมื่อคำนวณกำไรขาดทุนแล้ว จะเท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ลบ หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่ากับ หนึ่งร้อยคูณห้าสิบ หรือกำไร ห้าพัน บาท เนื่องจาก Gold Futures ใช้เงินเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องรักษามูลค่าของสัญญาให้ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เสมอ หรือ เจ็ดหมื่น บาท ดังนั้นการซื้อขาย Gold Future จะต้องมีการเรียกเงินเพิ่ม ถ้าเกิดมูลค่าของสัญญาลดลงต่ำกว่า เจ็ดหมื่น บาท โดยจะต้องเติมกลับมาเป็น เจ็ดหมื่น บาทเสมอ การวางเงินค้ำประกัน หรือใน Gold Futures มักใช้เรียกว่า Margin โดยผู้ที่จะลงทุนใน Gold Future จะต้องวางเงินค้ำประกันก่อน จึงจะสามารถลงทุนได้ ซึ่งเงินวางค้ำประกันมีอยู่ด้วยกัน สาม ระดับดังนี้ หนึ่ง เงินวางค้ำประกันขั้นต้น หรือที่เรียกว่า ไอ เอ็ม เป็นเงินวางค้ำประกันเริ่มแรก ซึ่งเป็นเงินเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทองคำจริงเท่านั้น สอง เงินวางค้ำประกันขั้นต่ำหรือที่เรียกว่า เอ็ม เอ็ม คือหลักประกันรักษาสภาพหรือหมายถึงเมื่อมูลค่าสัญญาลดลงมาจนมูลค่าสัญญาลงมามากกว่า ห้าหมื่น บาท ลูกค้าจะต้องนำเงินมาเติมให้กลับไปเป็น เจ็ดหมื่น บาท โดยโอนเงินมาที่บริษัท สาม หลักประกันปิดฐานะ หรือที่เรียกว่า เอฟ ซี คือกรณีที่เงินหลักประกันลดลงต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินวางค้ำประกันขั้นต้น ซึ่งกรณีนี้โบรกเกอร์มีสิทธิ์ปิดสถานะซื้อขายเพื่อหยุดผลการขาดทุนของท่านได้ทันที เว้นแต่ว่าท่านจะเติมเงินเข้ามาภายในเวลาหนึ่งชั่วโมง อ่า และอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าสัญญาวันนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ ดังนั้นจะต้องมีการคิด เอ็ม ที เอ็ม หรือการคิดมูลค่าของสัญญาทุกๆวันหลังจากหักกำไรและขาดทุน นักลงทุนที่มีสถานะซื้อหรือขาย Gold Future อยู่ จะได้รับการปรับปรุงยอดเงินในบัญชีหลักประกันให้ทุกๆสิ้นวัน หรือที่เรียกว่า เอ็ม ที เอ็ม หรือ Mark to Market หากท่านได้กำไรก็จะได้รับโอนเงินส่วนกำไรมายังบัญชีหลักประกันของท่าน ในทางกลับกัน หากท่านขาดทุนก็จะถูกหักเงินในส่วนที่ขาดทุนจากบัญชีหลักประกันออกไป และถ้าหากเกิดกรณีที่ท่านขาดทุน จนทำให้เงินในบัญชีหลักประกันของท่านลดลงต่ำกว่าระดับเงินวางค้ำประกันขั้นต่ำ โบรกเกอร์ก็จะแจ้งให้ท่านนำเงินมาวางค้ำประกันเพิ่มเติม ให้เงินในบัญชีหลักประกันของท่านไปอยู่ในระดับเงินค้ำประกันขั้นต้น ดังตัวอย่าง เมื่อวันที่สามท่านซื้อสัญญา Gold Future ในราคาบาทละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท โดยมูลค่าของหลักประกันเท่ากับ เจ็ดหมื่น บาท เมื่อสิ้นวัน ราคาทองคำขึ้นไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพันแปดสิบ บาท ทำให้มูลค่าของหลักประกันเท่ากับ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาท ในวันที่สี่ ราคาทองคำลดลงมาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท มูลค่าของหลักประกันจึงลดลงมาอยู่ที่ หกหมื่น บาท ในวันที่ห้า ราคาทองคำยังลดลงอย่างต่อเนื่อง มาปิดที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท มูลค่าของหลักประกันลดลงมาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาท ซึ่งต่ำกว่าระดับเงินค้ำประกันขั้นต่ำ หรือ เอ็ม เอ็ม Marketing ของท่านจะโทรไปแจ้งให้ท่านโอนเงินมาชำระเพิ่มเติมอีก สองหมื่นห้าพัน บาท เพื่อให้ยอดบัญชีกลับไปอยู่ในระดับเงินค้ำประกันขั้นต้น หรือ ไอ เอ็ม ภายในระยะเวลาที่บวกหนึ่ง เมื่อถึงวันที่หก เมื่อท่านโอนเงินมาเติมสัญญาของท่านแล้วจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท จึงทำให้เงินค้ำประกันขั้นต้นกลับมาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทเท่าเดิมอีกครั้ง แต่ในระหว่างวันราคาทองคำขยับขึ้นไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ท่านจึงตัดสินใจขายสัญญา Gold Future ที่ราคาดังกล่าว ทำให้ท่านได้กำไรจากส่วนต่างราคาของวันที่ห้ากับวันที่หกถึงห้าร้อย บาท หรือแปลว่าจะมีเงินโอนเข้ามาในบัญชีหลักประกันของท่านจำนวน สองหมื่นห้าพัน บาท เมื่อรวมกับเงินค้ำประกันขั้นต้นเดิมอีก เจ็ดหมื่น บาท ทำให้ณวันที่หก หลังจากปรับปรุงยอดบัญชี ท่านจะมียอดเงินคงเหลือในบัญชีหลักประกันเท่ากับ เก้าหมื่นห้าพัน บาท การถือสัญญาจนครบกำหนดอายุ กรณีที่นักลงทุนไม่ต้องการปิดสถานะก่อนสัญญาครบกำหนดอายุ ท่านสามารถถือสัญญาไปจนสัญญาหมดอายุลง ซึ่ง MTS Gold Future ในฐานะโบรกเกอร์ของท่าน ซึ่งจะคอยคำนวณกำไรขาดทุนให้แก่ท่านในทุกๆวันทำการ จนเมื่อถึงครบอายุสัญญา สัญญาก็จะปิดลงโดยอัตโนมัติ ซึ่งท่านจะได้กำไรหรือขาดทุน เป็นจำนวนเงินเท่ากับราคาที่ใช้ชำระราคาวันสุดท้าย ลบราคาที่ซื้อไว้ คูณด้วยจำนวน ห้าสิบ บาททองคำ ราคาทองคำที่ใช้อ้างอิงของ Gold Futures จะใช้วิธีแปลงราคาจากราคา London Gold เอ เอ็ม Fixing และอัตราแลกเปลี่ยนบาทต่อดอลลาร์สหรัฐ เป็นราคาอ้างอิงในการคำนวณ โดยคำนวณตามน้ำหนักและความบริสุทธิ์ของทองคำ ซึ่งปรับจากทองคำบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นทองคำ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และปรับหน่วยของน้ำหนักจากออนซ์เป็นบาทของไทย ตามสูตรการคำนวณนี้ ซึ่งราคาทองคำที่ได้นี้ จะเป็นราคากลางสุดท้ายที่ใช้คำนวณหากำไรขาดทุนของท่าน เพื่อให้ท่านเห็นภาพดียิ่งขึ้น สมมุติว่าราคาทองคำที่ใช้อ้างอิงของ Gold Future ณ วันครบกำหนดอายุสัญญา คำนวณได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นตัวเลขง่ายๆก็แล้วกันนะครับ เคสแรก ถ้าหากท่านทำการเปิดสถานะ long หรือซื้อ Gold Future ไว้ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เมื่อครบกำหนดอายุสัญญา เท่ากับว่าท่านจะมีกำไรก่อนหักค่าธรรมเนียมซื้อขาย Gold Future ที่ หนึ่งพัน บาท คูณ ห้าสิบ บาททองคำ หรือได้กำไรประมาณ ห้าหมื่น บาทครับ เคสที่สอง แต่ถ้าหากท่านทำการเปิดสถานะ short หรือขาย Gold Future ไว้ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท เมื่อครบกำหนดอายุสัญญา เท่ากับว่าท่านจะได้กำไรก่อนหักค่าธรรมเนียมซื้อขายที่ หนึ่งพัน บาท คูณ ห้าสิบ บาททองคำ หรือได้กำไรประมาณ ห้าหมื่น บาทครับ ซึ่งวิธีนี้เรียกว่าการทำกำไรในช่วงตลาดขาลง หรือจะเรียกว่าการขายก่อนซื้อก็ไม่แปลกครับ ซึ่งจะกำไรหรือขาดทุนขึ้นอยู่กับความสามารถในการคาดการณ์ราคาทองคำของนักลงทุนครับ การขอรับเงินส่วนกำไรเมื่อปิดสัญญา ทาง MTS Gold Future จะโอนเงินเข้าบัญชีของท่านผ่านระบบ Automatic Transfer System หรือมีชื่อย่อว่า เอ ที เอส ซึ่งเป็นระบบการเงินล่าสุดของธนาคาร หรือบางท่านอาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Cash Management ก็ได้ ซึ่งระบบนี้จะทำการล็อกเลขที่บัญชีระหว่างท่านกับ MTS Gold Future ซึ่งเป็นโบรกเกอร์ที่คอยดูแลท่านเท่านั้น ทุกๆ ครั้งที่มีการโอนเงินจะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งให้ท่านทราบ และมีการแยกเลขที่บัญชีชัดเจน เป็นบัญชีเพื่อลูกค้า มาสรุปดูซิว่าการลงทุนกับ MTS Gold Future นั้นดีอย่างไร สามารถทำกำไรได้ทั้งตลาดขาขึ้นและขาลง ใช้เงินลงทุนน้อยกว่าซื้อทองจริง แต่มีโอกาสทำกำไรได้สูง ช่วยกระจายความเสี่ยงจากการลงทุนในตลาดหุ้น ไม่ต้องไปรับหรือส่งทองจริงที่ร้านทอง มีอำนาจในการกำหนดราคาในตลาด ขอสรุปว่า Gold Future เหมาะกับนักลงทุนที่ต้องการเก็งกำไรระยะสั้น โดยลูกค้าสามารถซื้อหรือขายก่อนก็ได้ ซึ่งทาง MTS ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในการลงทุนในทองคำ และพร้อมจะให้บริการซื้อขาย Gold Future ให้แก่นักลงทุนที่ต้องการเก็งกำไรในราคาทองคำทุกท่าน